นี่อยู่นี่อยู่นี่เร็วๆเลยเดี๋ยวเอากับข้าวไปให้พ่อกับผัวไม่ทันหรอกไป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 สายเขาไงสายไปนะคนนี้ไม่ตอบฉันขับผมกับเจ๊แน่น้อยได้มากก็ฉันไม่สวยอะฉันก็เลยต้องแต่งงานกับคนอื่นหน่อยเชื่อไม่สวยงานวัดทั้งทีนี่ทางกูจ๋าฉันว่าเธอไลน์ไปชวนคุณประหลัดองค์ชนะมาเที่ยวงานวัดดีกว่าเนาะ ไม่เอาอ่ะผู้ชายมากรักหลายใจแบบนั้นฉันไม่ชวนไม่เอาหรอกเธอไม่ชวนฉันไม่เอาฉันเอาแต่ว่า
วันนี้อากาศดีดีนะครับ คอกอีเลิ้งเคยหันษายังไงวันนี้โคกอีเลิ้งก็เริงร่าอย่างนั้น
ถอยไปเลยถอยไป ฉันจะเอาปิ่นโตไปให้พ่อฉันที่หลังเวที ตลาดค่ะ มาอีกแล้ว โอเค ประหลัดค่ะเดี๋ยวเราไปรำวงด้วยกันดีกว่านะคะไปค่ะอยู่ไหนนะบรรยากาศไม่ดีเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่สนใจ เร็วๆรีบเข้าให้พ่อเร็ว
โลโลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายสองมือลูกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาใครมาก่อนได้อยู่แถวนั้นนะครับใครมาช้าได้อยู่แถวหลังรอบก่อนสามชาติ รอบนี้มา รำวง
รำวงคงมีเริงเริงราเทวามาเถิดมาร่วมใจคนละไม้ละมือเพื่อบังเกิดเมืองนอน คุณพระอวยพรให้ไม่มีโพยภัยคุณพระอวยชัยก็มีเรื่องสวัสดี อีเริงมันไม่สุภาพไม่สุภาพเพราะมีคำว่าอี พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยที ทั้งอายทั้งเอเป็นสรรพนามไทยไทยไม่อยากให้อายใช่ก็เอเรื่องไม่ต้องสนเราคงก็มีเรื่องเดินนา เทวามาจะมาร่วมใจคนละไม้ละมือเพื่อบังเกิดเมืองนอน คุณพระอวยพรให้มีโพยภัยคุณพระอวยชัยก็มีเรื่องสวัสดี เรื่องเดินนา เทวามาจะมาร่วมใจคนละไม้ละมือเพื่อบังเกิดเมืองนอน คุณพระอวยพรให้มีโพยภัยคุณพระอวยชัยก็มีเรื่องสวัสดี
ใจเย็นอะไรคะพี่
โอ้ย เงยเงยเงยขึ้นครับ
เป็นไงล่ะปลัดองค์ชนะ ได้ข่าวว่าแต่งงานแล้วไม่ได้เข้าห้องหอ สงสัยแม่พะเยียจะตัดออกจากกองมรดกนะมั้ง
คุณประหลัดครับ ถ้าคุณประหลัดไม่มีเงินนะนะ มากู้กับกำนันคงข้องของฉันได้นะจ๊ะ เอ่อ ลูกเขยรวยๆอ่ะแม่ยายใครก็อยากให้เขาเล่นหอนนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ล่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวของฉันเนี่ยไปเข้าหอคุณประหลัดเป็นอันขาดแม่ ยกเว้นแต่ว่า ประหลัดจะต้องได้มรดกร้อยล้านโอ้ยโอ้โห ถ้าไม่ได้ร้อยล้านฉันไม่ยอมให้เว้ยโอ้เงียบก่อนนะคะป้าเอฉันจะบอกอะไรให้นะต่อไปนี้คุณประหลัดจะต้องไปกินปลาร้าเท่าเก่าแล้วล่ะเพราะเขาจะกินปลาแซลมอนแบบฉันนะเพราะว่ามันมีโอเมก้าทรี
รู้จักไหมปลาซิลมอนปลาซิล
แซลมอน
ป้าไปเถอะให้กระบัวกินเองบ้างป้าโอ้ยไปทำเองป้าเร็วเร็วเร็วป้าป้า
ฉันยังอยากได้ยินแค่เพียงหนึ่งคำ ฉันยังอยากจะฟังคำเดิมอีกครั้ง ก่อนนี้ที่ว่ารักกัน ในวันนี้ยังเป็นอย่างเดิมหรือเปล่าช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจอีกสักครั้ง แม้ว่าโลกจะหมุนผิดทิศไปแม้อะไรอะไรจะไม่เหมือนเดิมช่วยตอบได้ไหมว่าเธอจะอยู่กับฉัน เหมือนเคยเพราะว่าในวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนอะไรอะไร ที่เธอเปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่า แค่อยากจะรู้ว่ารักของเรายังอยู่ดีไหม
ทำไมอ่ะ นี่แถวนี้มาบอกเออนี่ฉันเนี่ยนะพาพ่อกับแม่ของคุณประหลัดองชนะเนี่ยมาตกลงเรื่องของเธอกับป้าพเยียได้แล้วแหละ เดี๋ยวป้าพเยียนะตอบโอเค จริงเหรอแต่กันลูกจริงเหรอ
จริงครับ พบูครับ ผมว่าเราไปเข้าหอกันดีกว่านะครับ เราจะได้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองให้โคกอีเลิงได้เริงร่ากัน
ใครบอกว่าฉันจะยอมเข้าหอกับคุณไม่ทราบ
เอา พบูครับ พบู
โคกอีเริงเริงร่า
ตะวันสาแสงฟ้าครามดูสวยเมฆขาวทุ่งนาดึกกับสีทองอยู่กับความพอเพียงหากมีเธอเดินเคียงร้องรำเต้นรำวงกันสุขใจ อยู่เมืองหลวงเขาว่าสะดวกสบายคนบ้านไกลเขาว่าแต่งตัวเฉยเฉยต้องเทรนเกาหลีพกซิกแพคกันเลยโทษทับเชยไม่เหมือนผู้คนบ้านเรา ป่าไม้ ภูเขา เป็นของเราไม่ได้เป็นของใคร บ้านเรา เหมือนแดนสวรรค์วิไลถึงจะไกล Wi-Fi ก็มาถึง บ้านเรานี้สักทีได้ใช้แล้วมั้ง ถ้าครั้งต้องนั่งอยู่บนหลังควายงานวัดครั้งนี้พี่จะทำลายไปเสียหายชวนน้องมาเต้นเลย ป่าไม้ ภูเขา เป็นของเราไม่ได้เป็นของใคร บ้านเรา เหมือนแดนสวรรค์วิไลถึงจะไกล Wi-Fi ก็มาถึง บ้านเรานี้สักทีได้ใช้แล้วมั้ง ถ้าไม่ครั้งต้องนั่งอยู่บนหลังควายงานวัดครั้งนี้พี่จะทำลายไปเสียหายชวนน้องมาเต้นเลย
นี่แหละค่ะความสนุกสนานของพวกอีเลิงเริงร่านั่นเองจ้า
ขนาดยังไม่ออนไง